มาเบิงมาเบิงพี่น้อง มาดูมาดูของแปลกนี่ กล้วยตานี
อิหยัง
ปลายหวีเหี่ยว หัน หันดอกไปทิศตะวันออก
ออกแท้
ออกแท้ <laughs> ออกแน่นอน
<laughs> ไปไปเบิ่งไกลๆ
อ่าเบิ่งไปชมชมดูต้นเล็กๆ
นี่ตรงนี้ก็มี
อ่าต้นสูงก็มี
มีอีก นู่นมีอีก
นู่น ก็ก็ไม่ได้แต่ง ธรรมชาติปรุงแต่ง เนี่ยดูเอาดูเอาพี่น้อง แต่บางคนเขาเรียก กล้วยพันหวี
ในหวีมันไม่เห็นหวี
<laughs>
<laughs>
เขาเป็นธรรมชาติของเขาก็ปรุงแต่งไง กล้วยพันหวี ดูเอาดูเอา มีหลายกออีกโน่นอยู่ตรงโน้นกอหนึ่งตรงโน้นตรงโน้น ถ้าอยากเอามาปลูกใครอยากได้ปลูกมาเอาเด้อ ใบก็มีประโยชน์ลูกก็มีประโยชน์
ใบไปทำอะไรใบ
ใบสีสุขวัญแล้ว
ใบสีสุขวัญ
อืม ใบเขา หนาเนียนดี เขาเรียก เขาหา ไปทำ เรื่องใบสีสุขวัญนี่แหละ
ไหนทำไมมันถึงไม่มีลูก
ก็มีแต่มันไม่มีเนื้อ ลูกมี
นั้นมันไม่มีนั่น โอ้นนโอ้เห็นอยู่นนนโอ้
เอา เออเขาก็บอกว่ากล้วยตานีไงปลายหวีเหี่ยวนะ
ปลายหวี <laughs> โอ้นั่นนั่นนะ
อ่าลูกก็เหี่ยวเหี่ยว ไม่จะไม่มีลูกจะไม่มีเนื้อ
ซูมซูมหน่อย เอาทำไมถึงซูมไม่ได้ นนอยู่ตรงโคนโคนมันน่ะ ลูกมัน
ลูกกล้วย สุกแล้วก็มีตัวแม่นบอก เราเคยกินดูอยู่ไม่มีอะไรที่กิน
แบบสุกก็มี
อืม นู่นต้นตรงนู้นสุก กินแต่เปลือก
แซ่บบ่
แซ่ หอมหวาน ไม่มีเนื้อนี่คนนี้กินได้ มันอยู่ข้างๆกัน บางทีก็กินได้บางทีก็สุกแล้วไง